สวัสดีครับ วันนี้นะครับน้องภูมิกับแม่หญิงนะครับ ก็จะมารีวิวที่พักนะครับ ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ก็คือเรามาพักที่พักนี้นะครับ แล้วก็บรรยากาศดีมากห้องพักก็สะอาดราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็ที่กำแพงเพชรเนี่ยที่พักไม่ได้เยอะนะ เราก็เลยจะรีวิวไว้ให้เพื่อนๆที่ติดตามนะครับเผื่อมีโอกาสผ่านมาแล้วหาที่พักนะครับ คือที่นี่ก็จะมีห้องพักอยู่ หลายแบบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไปนี่ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ก็จะแต่งเป็นแบบสไตล์ loft เลยเนาะบรรยากาศก็จะมีสวนร่มรื่นมากนะครับ นี่อ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องก่อนจะบอกว่าห้องราคา สี่ร้อย บาท ยังถูกเลยไป ไปดูห้องเบอร์เก้าเลยครับ ห้องนี้ สี่ร้อย บาทไป ถอดรองเท้าด้วย อ่า แทนแทนไปดูเลย นี่นะครับเข้ามานะครับเราก็เจอโซฟาแล้วก็มีเตียงอยู่ตรงนี้เลยนะครับ
เปียด้วยว่ะ
แล้วก็มีทีวีนะครับ แม่หญิงเปิดไฟให้เยอะเลยมันไม่แจ่ม
เอาปีปีเปียด้วย
อ่าแล้วก็มีทีวีนะครับ เป็นห้องรับแขกอยู่รวมกับ ตรงที่นอนเลยนะครับ ที่นอนก็เป็นห้าฟุตนะครับ แล้วก็แล้วก็ตกแต่งแบบสไตล์ loft นะครับ แล้วก็มี ตู้เย็นให้ด้วยนะครับ แล้วก็ห้องน้ำโอ้โห ห้องน้ำแบบกว้างมากนะครับ นี่นะครับ ห้องน้ำกว้างมาก
เดี๋ยวมีตู้ด้วย
เป็นไงแม่หญิงสำหรับห้อง สี่ร้อย
ดี
อะไรอ่ะ
ชอบ
เนาะ
ใหญ่อ่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เข้ามาเนี่ยก็คือรู้สึกว่าสะอาดมากนะครับ
ใช่สะอาด
อ่ะ นะครับ อันนี้ก็เป็นห้อง สี่ร้อย ก็ประมาณนี้นะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูห้องไทป์ต่อไป คือเป็นห้องเขาบอกว่าเป็นห้อง วี ไอ พี
วี ไอ พี
เพิ่มอีก สองร้อย เป็น หกร้อย ไปดูกันไป โอเค เมื่อกี้เราไปดูห้องแบบ standard ไปแล้วนะครับ สี่ร้อย บาท ก็ดีแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเขาบอกว่าเป็น วี ไอ พี หกร้อย บาท
หกร้อยเหรอ
จะ ไปดู พาไปดูครับ นี่ห้องนี้เป็น วี ไอ พี นะครับ ข้างหน้าจะเป็นกระจกนะ อ่า เข้าไปครับ
โอ้
และแน่นอนนะครับที่นี่นะครับ ก็จะตกแต่งสไตล์ loft นะครับ ก็คือมุมนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกเลยนะครับ ถ้าเป็นโรงแรมใหญ่ๆ ห้องแบบนี้ เขาจะเรียกว่า one bedroom ก็คือจะมีห้องนอนอยู่ข้างหลัง นี่นะครับ ดูโหตกแต่งแบบสวยมาก
ตรงนี้มี
อ่ะตรงนี้มีตู้เย็นกับ
ตู้เย็น
อ่าเครื่องกาต้มน้ำนะครับ
ต้มน้ำ
อะไรน้องภูมิ
น้ำ
น้องภูมิให้ไปดูห้องน้ำนะครับ โอ้โห ฮะแล้วห้องนอนน่ะ แม่หญิง นี่นะครับ คือเขาก็จะแยกห้องนอนกับ ห้องนั่งเล่นไว้นะครับ ซึ่งเมื่อกี้เมื่อกี้สี่ร้อยเนี่ย ห้องมันจะรวมกันเลยนะ
อ่ะ
แต่อันเนี้ยหกร้อยเพิ่มขึ้นมานิดนึง ภูมิ อย่าไปทำเขาพัง <laughs> มันสวยอยู่ไง อ่ะ นี่นะครับไม่น่าเชื่อนะ ห้องหกร้อยนะสำหรับที่พักกำแพงเพชรนะ เป็นไงแม่หญิง
คุ้มมาก
สไตล์ loft นะครับ ยังสวยเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูห้องนี้กันบ้างนะครับ ห้องนี้นะเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเลยมาเดี๋ยวเราไปดู ห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องราคา หกร้อยบาทนะครับส่วนที่เหลือจะเป็นสี่ร้อยบาทหมดเลยเราไปดูห้องนี้กันดีกว่า โอเคครับเรามาดูห้องนี้นะครับห้องนี้ก็จะเป็นห้องหกร้อยก็คือเป็น one bedroom นะมีห้องห้องพักข้างในนะครับนี่แต่ตกแต่งสไตล์ loft เหมือนกันโอ้ตรงนี้สวนใหญ่นะเฮ้ยห้องนี้แบบร่มรื่นนะ
อ่า
อ่า ไปดูครับไปดูห้องนอนเป็นไงบ้างอ่าตรงนี้ก็จะมีทีวี มีโต๊ะโซฟา ห้องนอน
ห้องน้ำเขาใหญ่มาก
นี่หูห้องนอนอย่างกว้างเลยหญิง นี่นะครับ
อืม
ห้องนี้วิวสวยนะ บรรยากาศดี นี่นะครับ โอ้น้องภูมิขึ้นไปบนที่นอนเขาแล้ว <laughs> ลงมาอ่ะไปดูห้องน้ำ โอเค นี่นะครับ
ห้องน้ำกว้าง
ห้องน้ำกว้างทุกห้องเลยนะครับใช่ให้พื้นที่เยอะมากนะ โอเคครับวันนี้น้องภูมิกับแม่หญิงนะครับก็มารีวิวห้องพักหน้าพักให้เพื่อนๆดูนะ
บ้านบูได้แหละ
เดี๋ยวภูมิจะไปบ้านปู่ย่าแล้วนะครับก็สำหรับใครที่มากำแพงเพชรนะครับแล้วหาที่พักบรรยากาศดีๆนะแล้วก็สะอาดราคาไม่แพงนะครับก็ฝากที่นี่ไว้ด้วยนะครับ i loft i loft สามสิบสาม นะนี่นะครับอ่ะฝากเบอร์โทรไว้เลยนะครับสำหรับใครที่มากำแพงเพชรอยู่ อ่าถ้ามาจากกรุงเทพเนี่ยประมาณอีกสักสิบ สิบกว่ากิโลจะถึงในเมืองนะครับ นี่นะครับ i loft สามสามโทรตามนี้เลยนะครับ ห้องสวยสไตล์ loft นี่นะครับ โอเคเอาปิดคลิปหน่อยครับน้องภูมิ
ตอนแกรู้แล้วบ๊ายบาย
แม่หญิงพูดดิ
กดไลค์ให้น้องภูมิด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่บาย
อ่าเดี๋ยวถ้าเราเจอห้องพักที่ไหนน่าพักอีกเรารีวิวให้ดูนะครับ
โอเค ไป